ช่วงตระเวนชิม
เอาละคุณผู้ชมครับช่วงตระเวนชิมในวันนี้นะครับผมกับน้องแม็กมากันถึงที่จังหวัดเชียงใหม่เลยครับผมขอบอกว่าร้านนี้นะฮะแฟนรายการแนะนำมาบอกว่าอร่อยมากๆตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
ครับ ครับผม ตูบน้อยครับพี่
ร้านตูบน้อยฮะและตอนนี้เจ้าของร้านก็อยู่กับเราแล้วไปพบกับเจ้าของร้านกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
คุณลุงตูบนะฮะ
ครับใช่ครับ
อ่าตรงกับชื่อร้านเลยคุณผู้ชมครับอยากถามคุณลุงตูบกันเลยว่าทำไมถึงชื่อร้านตูบน้อยครับ
ครับผม
เอ่อเพราะตูบเนี่ยที่นี่เอ่อหมายถึงกระท่อมเล็กๆ
ครับ
อืม
กระต๊อบเล็กๆเพราะเราเริ่มมาจากร้านกระท่อมเล็กๆก่อนเขาถึงเอ่อเรียกว่าตูบน้อยครับ
ฮะ อ่าฮะ
อ๋อ
ตูบน้อยตรงตัวเลยคุณผู้ชมครับตูบแปลว่ากระท่อม
ครับ
ครับ
เล็กๆแล้วก็น้อยนะฮะตรงกับชื่อร้านหรือเรียกอย่างนึง
ครับ ครับ
ตูบน้อย
เป็นชื่อชื่อของคุณลุงด้วยป่ะฮะ
เอ่อเขาส่วนมากลูกค้าทั่วไปก็จะเรียกตามชื่อร้านเรียกลุงตูบ
หรือว่าเขาเรียกตามชื่อร้าน
ลุงตูบใช่
อ๋อลุงตูบ
อ่าครับ
ไหมครับ
โอเคโอ้ชื่อน่ารักมากคุณผู้ชมครับโอเคที่ร้านนี่เปิดมากี่ปีแล้วฮะ
ใช่แล้ว อ่า สามสิบกว่าปีแล้วครับ
สามสิบกว่าปี
สามสิบกว่า
ครับ
โอ้นานมากๆมีกี่
พอเห็นคุณลุงตูบเจ้าของร้านตูบน้อยนะครับบอกว่าทำกิจการนี้มาถึงสามสิบปีพี่เจกับน้องแม็กก็ถึงกับตะลึงกันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อย้อนกลับไปสามสิบปีที่แล้วนะครับคุณลุงตูบก็ได้ลาออกจากงานประจำในบริษัทน้ำอัดลมสโลแกนรสชาติของคนรุ่นใหม่จากกรุงเทพมหานครและก็เดินทางลงมาที่เชียงใหม่หนึ่งในดินแดนล้านนาซึ่งผู้คนหลากหลายต่างมุ่งสร้างฐานะและชีวิตใหม่ ที่นี่นะครับคุณลุงได้เดินทางมาเพียงหัวใจที่เปี่ยมหวังและพรสวรรค์ทางด้านการทำอาหารที่เชื่อมั่นเริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลย ตำนานของตูบน้อยเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ด้วยรถเข็นขายก๋วยเตี๋ยวน้ำไก่ริมฟุตบาทหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ต่อจากนั้นนะครับก็ได้ย้ายไปที่หน้าโรงเรียนโกวิทธำรงที่นี่นะครับคุณลุงและคู่รักเกือบจะยอมแพ้เมื่อกิจการเล็กๆของคนระดับรากหญ้าในเมืองใหญ่กำลังจะขาดทุนวันนั้นเงินเพียงสามร้อยบาทคือสิ่งที่ทั้งคู่เหลือติดตัวเลยถามภรรยาว่าเราจะสู้ต่อไหม ก็ได้รับกำลังใจกลับมาว่าให้สู้ต่อแล้วค่อยขยับขยายแก้ไขไปเรื่อยๆครับ
ผมเห็นคุณลุงโทษผมขอถามนิดนึงผมเห็นป้ายเนี่ยพระกยาหารกลางวันอะไร
ครับ
อืมอ๋อ
ต่างๆนานานี่คืออะไรครับ
ก็คือเป็นรายการอาหารขึ้นโต๊ะเสวยของเอ่อขบวนเสด็จเวลามาประทับแรมที่บนพระตำหนักภูพิงค์
โอ้
อ๋อ
อ่าครับก็ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะจัดเอ่ออาหารจากทางร้านเราเนี่ยไปขึ้นโต๊ะเสวยให้ท่านได้ ลองเสวยบ้าง
โอ้โหแสดงว่าอาหารนี่
ว่า
ต้องสุดยอดใช่ไหมใช่
รสชาตินี่สุดยอดมากอ่ะ
เอ่อ
ใช่ซึ่ง
ก็ก็ก็พอทานได้
โอ้โหไม่พอทานได้แปดคุณลุงถ่อมตัวอีกแล้วซึ่ง
อ๋อ
อ่า
เมนูที่จัดขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นนี่เลยใช่ไหมฮะมักกะโรนี
อ่ามักกะโรนีผัดไก่อ่าข้าวมันไก่ตอนมีครับ
ผัดไก่ อ๋อมีข้าวมันไก่ตอนด้วยเหรอฮะ
อ๋อ
อ่าฮะ
มีข้าวมันไก่ตอนแล้วตรงนู้นก็คือก๋วยเตี๋ยวบะหมี่วุ้นเส้นเย็นตาโฟ
ก๋วย ครับ
ข้าวผัดไก่อ๋อผมเห็นมี
อ่า
อ๋อผมเพิ่งทราบมีข้าวมันไก่อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ข้าวมันไก่มีแต่เราจะทำเฉพาะกิจเวลาขบวนเสด็จมา
อ๋อ
โอเค
เท่านั้น
ครับ
โอเค
ข้าวขาหมูหมูกรอบหมูแดงนี่ก็มีเหมือนกัน
หากจะกล่าวว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตของคนเราจะมีความภาคภูมิใจใดสูงสุดในชีวิต หลายๆคนอาจจะนึกถึงการได้มาซึ่งลาภยศสรรเสริญแต่สำหรับตูบน้อยที่เริ่มจากอย่างน้อยๆและพอเพียงความประทับใจสูงสุดในชีวิตของผู้ชายคนนี้ก็คือ การได้ถวายก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาเกาเหลาลูกชิ้นหมูมักกะโรนีผัดเป็นเครื่องเสวยพระกยาหารให้กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อครั้งที่ทรงแปรพระราชฐานมาประทับที่พระตำหนักภูพิงราชนิเวศที่เชียงใหม่เมื่อหลายปีก่อนซึ่งเป็นความภาคภูมิใจอันสูงสุดของร้านเล็กๆที่เริ่มต้นจากการเป็นเพียงแค่รถเข็นขายก๋วยเตี๋ยวไก่
ไก่อ๋อผมเห็นมี
อ่า
อ๋อผมเพิ่งทราบมีข้าวมันไก่อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ข้าวมันไก่มีแต่เราจะทำเฉพาะกิจเวลาขบวนเสด็จมาเท่านั้น
โอเคโอเค
ครับ
ข้าวขาหมูหมูกรอบหมูแดงนี่ก็มีเหมือนกันแต่ว่าจะทำเฉพาะเวลามีขบวนเสด็จมา
ครับผม
เฉพาะในร้านนี่ก็เอ่ออาหารนี่เมนู
อ๋อ ก็ก็เยอะแล้วใช่ไหมครับ
ก็ถือว่าครบ
เยอะแล้วทานทั้งเดือนไม่ซ้ำกันอยู่แล้ว
โอ้โหยอดเยี่ยมเออทั้งหกอย่างนี้นะครับ
อ๋อมีอะไรกันบ้างพี่
มีอะไรบ้างนะฮะอ่าเริ่มจากจานแรกเลยอันนี้คือ
อันนี้คือเกี๊ยวทอดเป็นออเดิร์ฟทานเล่น
เกี๊ยวทอด ครับผม
ซึ่งแทบทุกโต๊ะที่เข้ามาก็จะต้องสั่ง นะครับ
แล้วทำไมคุณลุงถึงคิดว่าที่ร้านเนี่ยเราต้องมีเกี๊ยวทอดนะฮะ
อ๋อ
เอ
ไปเอาสูตรมาจากไหนฮะ
่อเพราะว่าสมมติเราเวลาเราไปไหนเนี่ยระหว่างที่เรารออาหาร
อ่า
เราก็ถ้านั่งรอเฉยๆมันก็จะเหงา
โอ้โหถูกต้องครับ
อ๋อ
ก็จะต้องมีอะไรที่มาเคี้ยวเรียกน้ำย่อยก่อน
ไม่ใช่เหงานะหงุดหงิดด้วยนะโมโหหิว
อ่า
หิวใช่ไหมพี่
แต่ถ้ามีอะไรมาปุ๊บปั๊บ
อ่าเรียกน้ำย่อยก่อน
มัน
ใช่
อ่าครับ
คลายขึ้นเยอะๆเลยใช่
ใช่ใช่ใช่
ครับอ่านะอันนี้ก็คือเอ่อเมนูที่สำหรับเรียกน้ำย่อย
ไหมครับ เรียกน้ำย่อยนะฮะ
ครับอ่าฮะ
อืม
โอเคจานแรกผ่านไปอันนี้เลยวิธี
จานไปพอจานที่สองปั๊บก็จะต้องเป็นมักกะโรนีผัดแห้ง
มักกะโรนีผัดแห้งทำไมถึงชื่อมักมักกะโร
อ่าเป็น
ครับ
นีผัดแห้งนะคุณลุง
เอ่อคือเราทำมาจากตัวมักกะโรนีแต่ว่าเป็นมักกะโรนีที่สั่งมาจากของนอก
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ผมมาคิดสูตร
อ๋อ
เออวิธีการทำอ่ะ
ครับ
ก็คือปกติทั่วไปมักกะโรนีเนี่ยมันก็จะเป็น
มันจะใส่ซอสอ่ะจะแดงๆหน่อยครับผมครับ
ผัดใส่ซอสเละๆใช่ไหมซึ่ง บางคนจะไม่ค่อยชอบ
ครับ
ก็เลยทีนี้ตัวเองเป็นคนที่มีพรสวรรค์ทางด้าน
การทำอาหาร
อาหารอยู่แล้วอ่าฮะก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะทำยังไงเราถึงจะทำรูปแบบใหม่
เมนูให้แปลกใหม่ใช่ไหมครับ
อ่าให้เขาให้เขาเปลี่ยน รสชาติบ้าง
ครับ
ก็เลยคิดเป็นสูตรเมนูนี้ขึ้นมา
ครับ
เพราะว่าหน้าตาก็จะไม่เหมือน
ผัด ครับ
ใช่ใช่
นะแม็กเนอะ
เป็นมักกะโรนีผัดแล้วก็ใส่ไข่
พี่
อ่าใส่ไข่นะครับ
นะครับ แล้วก็มีกะหล่ำดอกมีแครอทมีข้าวโพด
อ่า
นะครับแล้วก็มีแล้วแต่จะใส่ไก่ใส่กุ้งใส่ปลาใส่หมูได้หมดเลย
แล้วแต่ชอบเลยนะครับ
อ่าแล้วก็
จัดจ้าน <coughs> โอ้
ครับ
ต่อไป
ว้าว
ต่อไปก็อาจจะมีเอ่อเป็นเอ่อนี่ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นหม้อดิน
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นหม้อดินโอ้โห
นะครับ อ่านี่มันคือหม้อดิน
ครับ
อ๋อนี่
นะนี่น่องไก่ตลอดเวลาเลยเพราะ
อันนี้อันนี้อันนี้
อ๋อ
ฉะนั้นก็จะเปื่อยแล้วก็นิ่มหวาน
โอ้โหน่าทานมากๆใส่กับมีมีมีผักอะไรบ้างฮะในนี้เป็นเห็ดนะฮะ
นะ เอ่อก็มีมี ใบจิงจูหวยชาย
อ๋อ
อ๋อ
นะครับแล้วก็เป็นสลัดแก้ว
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นออเดิร์ฟก็ได้หรือจะเป็นทานหลักก็ได้
โอ้โห ทานหลักก็ได้แต่ก็สวยหน่อยนะ
หรือจะใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวลงไปก็ได้หรือจะทานกับข้าวก็ได้
เออเออเออ ก็คือแล้วแต่ชอบสั่งได้
แล้วแต่ชอบ
เป็น
เลยนะฮะ
กันนะครับ
ซุปอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่าเป็นซุปอ่า
อันนี้แบบจืดแล้วนะอันนี้ดูท่าทางเผ็ดแน่เลย
อ่าฮะนี่ถัดไปนี่คือก๋วยเตี๋ยวสุขภาพ
ก๋วยเตี๋ยวสุขภาพทำไมถึง
เพิ่งเคยได้ยินนะนี่
อาก๋วยเตี๋ยวสุขภาพ
ทำไมถึง่คือก๋วยเตี๋ยวสุขภาพครับ
เอ่อถ้าสุขภาพนี่เราต้องไม่มีไขมันใช่ไหมฮะอ่าทีนี้ก๋วยเตี๋ยวอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวแกงส้ม
ครับผม
ครับ
เออ
พูดง่ายๆคือก๋วยเตี๋ยวแกงส้มถ้าเรียกสุขภาพอาจจะงงอ่า
ครับ
อ๋อ
เรียกก๋วยเตี๋ยวแกงส้มเพราะว่าแกงส้มนี่จะไม่มีไขมัน
ครับ
มีสมุนไพร
ครับ
แล้วก็มีผักเยอะ
เออ
อ่าสำหรับคนที่ต้องการที่จะรักษาหุ่นให้เฟี้ยวเหมือนอย่างกับเจนี่แหละอ่
โอ้โห
โอ้โห
าเนี่ย
ดีฮะถ้างั้นตรงผมเลยฮะตอนนี้ช่วงนี้
อ่าเนี่ย รับรองกินแล้วไม่อ้วนครับนะอ่าฮะ
นะ ได้เลยครับแล้วสูตรต่างๆที่คุณลุงคิดเนี่ยคิดมาได้ยังไงคือคือพื้นฐานแล้วคุณลุงเป็นคนชอบทำอาหารใช่ไหมครับ
เอาเป็นคนชอบทานอาหารอยู่แล้วแล้วก็
แล้วก็ดัดแปลงมาเรื่อย
บางทีเราก็ไปทานที่อื่น
ๆอ่า
นะ
อ๋อ
ที่ร้านไหนดังเราก็จะไปทานไปทานแล้วเราก็จะมาดูแล้วก็อาจจะเอาบางอย่าง
วิธีมาปรับปรับปรับเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าเอาบางอย่างเข้ามาแล้วก็มาปรับเปลี่ยน
ใช่
อ๋อ
เพื่อไม่ให้ซ้ำรอยว่าไปก๊อปปี้เข้ามา
โอเคอยู่
อืม อันนี้
อ่า
ที่ว่าใครจะอร่อยกว่ากันใช่
คือเขาเรียกมีพรสวรรค์ใช่เขาพรสวรรค์
อ่า
ใช่ใช่
จริงๆพี่เพราะเอามาแบบเมนูมาคิดค้นเองแล้วก็ปรับเปลี่ยนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เอามาดัดแปลงปรับเปลี่ยนแล้วก็
มองง่ายๆเลยพี่เหมือนไอ้นี่ครับ
เออมักกะโรนีก็มีทั่วไป่นะครับแต่มักกะโรนีผัดแห้งนะฮะต้องมาหาคุณลุงตู่
ใช ใช่
อื
<laughs> นะฮะต้องทานได้ที่ร้านนี้ที่เดียว
ม
เชียร์
ขออนุญาตชิมก่อนเลยนะฮะ อร่อยนะ
อร่อยพี่
โอ้รสชาติซอสที่จัดจ้านมากเลยฮะ
ครับผม
ไม่ต้องปรุงอะไรเลยซอสตัวเดียวอยู่แล้วคุณผู้ชมฮะต้องลองมาชิมนะฮะนี่นะฮะมีผัดมีกะหล่ำด้วย
อ่า อ่ากะหล่ำดอก
ที่อื่นที่อื่นเขาจะใส่แต่มะเขือเทศนะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าใช่ครับ
หัวหอมอะไรเงี้ย
อ่านี่กะหล่ำดอก
ผักสดแทบจะไม่ใส่ครับ
แครอทข้าวโพด ถั่วลันเตา
อืมหัวอร่อย ชอบมากฮะชอบมากเลยโอเค
อืม
นี่เลยนี่เลย
ของแม็กจะเป็นซุปกระดูกนะครับ
น่าซุปกระดูก
เออ
วันนี้สิ่งดีๆกับความตั้งใจดีๆของคุณลุงอนุรักษ์จึงส่งผ่านความจริงใจจากความตั้งใจพิถีพิถันในการทำอาหารพร้อมด้วยการบริการแก่ลูกค้าทุกคนอย่างเท่าเทียมสู่ใจลูกค้าให้กลับมาแวะพักทักทายตูบน้อยกระท่อมอร่อยของชาวล้านนาอยู่เสมอครับ สำหรับร้านตูบน้อยนะครับใครที่อยากจะโทรเข้ามาแวะชิมก๋วยเตี๋ยวนะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า สี่ เก้า เปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา สองโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นกันเลยทีเดียว
มาสัมผัสนะฮะรสชาติอาหารที่นี่นะเขาบอกว่าอร่อยมากๆถึงแม้จะเป็นอาหารจานเดียวนะฮะแต่ว่ารสชาติอาหารเนี่ยโอ้โหอร่อยทุกจานเลยนะฮะเท่าที่ลองชิมนะเห็นบอกมีเครื่องดื่มด้วยนี่
อ่า
มีน้ำฝรั่งด้วยนะฮะหวานเจี๊ยบเลยผมกินแล้วอยากจะแนะนำอันนี้น้ำใบบัวบก
น้ำฝรั่ง บัวบกครับผมชาเย็นอ่าเก๊กฮวยโอเลี้ยงกาแฟ
เดี๋ยวชาเย็น
ชามะนาว หลายเยอะเลยครับ
ได้เลยครับผมเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมได้มาที่ร้านตูบน้อยนี่นะครับคุณผู้ชมต้องประทับใจทั้งบรรยากาศและก็รสชาติอาหารเป็นอย่างแน่นอนเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงตู่เป็นอย่างมากเลยนะฮะ
ครับผม
ที่ให้ชิมอาหารอร่อยแล้วก็อำนวยความสะดวกในการถ่ายทำนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆคร
ครับผมคัรับผมสวัสดีครับ
บ เอาละครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะฮะจะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารอร่อยที่ไหนนะฮะอย่าลืมติดตามชมรายการอิ่มสบายสไตล์เจนะครับทาง NitiponChannel ครับจานพีเอสไอช่องเจ็ดสิบเก้าที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับวันนี้เราสามคนต้องลาไปก่อนนะครับ
ครับสวัสดี
สวัสดี
ครับ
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 สวัสดีครับ
ชื่อเสียงนั้นสร้างยากแต่การรักษาชื่อเสียงไว้ให้นานที่สุดตราบนานแสนนานนั้นยากยิ่งกว่า สิ่งใดที่ทำให้ตูบน้อยร้านซึ่งอยู่คู่ล้านนามานานแม้จะไม่โด่งดังแต่ก็เป็นร้านที่รักของคนจากรุ่นสู่รุ่นและสำหรับเทปนี้นะครับคงจะมีความสุขมากเลยสำหรับคุณผู้ชมทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นอาหารขันโตกและร้านเล็กๆที่เติมเต็มด้วยความอร่อยและความสุขความซื่อสัตย์ต่อการให้บริการลูกค้าอย่างร้านตูบน้อยสำหรับวันนี้รายการอิ่มสบายสไตล์เจขอให้ทุกท่านมีความสุขอย่าลืมติดตามรายการของเราได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของกุลสตรีแม่ยาแม่ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มั่นคงจริงใจ ฮักใครฮักจริง สาวเอ่ยสาวเวียงพิง สาวเครือฟ้าเกยสมสา